อยากชวนเธอมาที่บ้าน จะมาใช่ไหม ปุ้มปุย จะหาชุดเท่ๆให้เธอใส่ โอเค บันทึกคำสั่งซื้อเรียบร้อย คุณพระเท่สุดๆเลย
พรแห่งแสง
งานเต้นรำที่ได้อยู่กับคุกกี้พร้อมหน้าน่ะ สนุกที่สุดแล้ว จะไม่ช่วยสิ่งที่ฉันขอเหรอ ชุดพังหมดแล้ว ปุ้มปุยก็โกรธแล้วด้วย ฉันอยากมีเสื้อผ้าสวยๆเยอะๆ คุกกี้รันคิงดอม มาเป็นเพื่อนกับฉันไหม เพื่อนกันตลอดกาล